นะครับวันนี้อาจจะอาอาจจะ มาอยู่กับผมอีกแล้วเน็ตนะผมนะครับนี่ อยู่กับรายการอะไรไม่รู้ซึ่งผมเปลี่ยนหน่อยจำไม่ได้ ก็มาต่อกันที่ part สี่ ของเกม Smash Office นะ ครับผมนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกันเลยไม่ต้องพูดอะไรมากมาย ของเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ อ่า อืม อือหืออือหือ อือหือ เมื่อไหร่แม่จะยืมกล้องเนี่ย ภาพโอ้โห เป็นภาพอะไรที่ช่างไม่สวยงามเลย อือหือ นะเดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้กล้องไว้ละจะได้ไม่ต้องดูภาพแบบที่มันไม่ชัด เดี๋ยวไม่กี่เดี๋ยวไม่กี่วันนั่นแหละเนาะ ก็จะได้กล้องละ โอ้โอ้เลเลเลสปีแล้วแล้ว หลุมที่หกแล้วเอ้ยไม่ได้ ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง เรียบร้อย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่นกันในอยู่ในเกมของ Minecraft หลังจากเรา คลิปนี้อัปเดตเสร็จ เออซื้อไปเลย ว้าได้คอแล้ว ก็เป็นอันที่ดีใจอย่างยิ่ง อ่ะ อืมเพเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร กดมั่ว อือหือ ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหไม่ธรรมดา เมื่อไรจะได้กล้องวะนี่ อิช อือ อือ อือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อือทอเทพเจ้า อืม อือ อืออือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม เออ โอ้โหเสียงเพลง เจ็ดแปด หลุมที่แปดแล้วหลุมที่เก้าแล้ว ไม่ อุ้ยจะแข่งเวลาสักหน่อยอดเลย จึดึง อืมซื้อๆไป จะต้องให้จบเกมอย่างรวดเร็ว โอ้เหลือด่าน สมวกกันน็อก อือหืออือหือ แรงม้าสูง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 โอ้โห น่ารักเร็วแล้วน่ารักสปิดเอ้ยเดี๋ยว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 เออ เออเจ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 อ อือหือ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  อิช อือ เออ เออทุบอย่างเดียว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  โอ้เสียงเบาจุงเบย ไม่ได้เสียงเกมเบาเสียงคนพูด อ่าหยุดหยุดอยู่กับที่ให้ตาย อือหืออือหือ อือ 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 ไม่ทันละ เออ เออ โอ้ยเก้าพอดี จูดี้ โอ้โฆษณาไม่ เออ มาแล้วระบบ โอ้ เออ ไป อือ อือ อือเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ยังไม่ได้ใช้ไมค์ จะเหลือคอมโบ โอ้โอ้ให้ตาย เอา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 ไปไกลเลย อือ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 นี่เหรอ อือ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  เขียวก็จีอิช โอ้เพลงน่ารักมาอีกแล้ว กาแฟ โอ้โหโอ้โหแรงเร็วแรงขึ้น อือหืออือหือ อือหือ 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 อือหือเออ เอ้ยจะทันหรือไม่อีแข่งเวลา ลงที่สิบละสถิติสูงสุด เอ้ยไม่ โอ้ย เออ อืมเอาละค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอให้ติดตามกันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆครับ subscribe กันเยอะๆนะครับผมแค่นี้แหละ เดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อกัน part ที่ห้า บาย